ตอนที่ สามร้อยสี่สิบห้า มาสร้างโชคลาภด้วยกันเถอะ แอมอเดลีนเดินออกจากบาร์อย่างมีความสุขแต่จู่ๆก็เกิดคำถามใหม่ขึ้นในใจ ในเมื่อเขาไม่ทำแล้วเขาไปไหน ทันใดนั้นความเป็นไปได้มากมายก็ผุดขึ้น ในใจของเธอรวมถึงไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวและไปเดทอกับสาวน้อย เม็ดเหงื่อไหลลงมาตามใบหน้าของแอมอเดลีน จินตนาการของมนุษย์น่ากลัวมากยิ่งพวกเขาคิดเกี่ยวกับมันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งง่ายต่อการเข้าใจผิดบางทีเขาอาจไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อดูแลลูกของเขา มักเขียนเป็นบทกวีของกวีฮีโร่ไม่มีใครดูแลเขาเมื่อเขายังเป็นเด็กและเมื่อเขาโตขึ้นเขาชอบดูแลเด็กกำพร้าคนอื่นๆ ขวา มันเป็นไปได้มาก ไม่จะต้องมีการตรวจสอบ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่สุภาพที่จะตรวจสอบสิ่งนี้ ถ้าเขารู้ว่าฉันแอบสืบเขาคงโกรธใช่ไหม ว่ากันว่าผู้ชายเกลียดแม่บ้านที่สุด ถ้าโดนตามทั้งวันคงบ้าไปแล้ว แอมอเดลีนอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ในเวลานี้อัศวินดำดินเดินเข้ามาหาเธอเมื่อเขาเห็นแอมอเดลีนเขารีบโค้งคำนับและพูดว่านายท่านข้ากำลังจะไปตรวจตราที่บล็อกที่ห้าโอ้ตึกที่ห้าฉันจำได้ว่ามีสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอยู่ที่นั่นแอมอเดลีนชักสีหน้ายาวทันทีและพูดว่าฉันจะไปลาดตระเวนกับคุณ รับผิดชอบยังไงสามวันต่อมาในตอนเย็นเมื่อร็อบบีฟื้นผมสีบลอนด์และนั่งอยู่บนเก้าอี้หินในลานโบสถ์สนทนาทางโทรศัพท์กับพระราชินี กองคาราวานของครอบครัวคอตันมาอีกครั้งและซื้อถุงน่องทั้งหมดที่สะสมไว้ในโรงงานถุงน่อง พวกเขาไม่เพียงแค่ซื้อถุงน่องไหมปักเท่านั้น แต่ยังซื้อผ้าไหมขาวดำธรรมดาที่ไม่มีลายปักอีกด้วย ผู้หญิงของไบรท์โรดได้เริ่มการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้ว เมื่อเร็วๆนี้ถุงน่องถูกขายบนถนนและทุกสไตล์ของผู้หญิงจากชนชั้นสูงต้องเตรียม ตอนนี้ถ้าใครหาถุงน่องไม่เจอพวกเขาคงไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นชนชั้นสูง อย่างไรก็ตามปริมาณการขายที่มากสอดคล้องกับผลผลิตในปัจจุบันซึ่งไม่สามารถติดตามความคืบหน้าได้เลย เนื่องจากตอนนี้มีคนงานปักผ้าน้อยเกินไปในเมืองเวสวิน และจำนวนถุงน่องไหมที่สามารถแปรรูปได้ก็มีน้อยมากเช่นกัน ภาระงานของคนงานปักขายไม่ทันเลย สามารถปักถุงน่องไหมได้เพียงเล็กน้อย และถุงน่องไหมจำนวนมากยังคงอยู่ในสภาพสีขาว เท่านั้นยังไม่พอครอบครัวคอตันยังได้จ้างคนงานเย็บปักถักร้อยจำนวนมากเพื่อแปรรูปถุงน่องไหมธรรมดา ด้วยวิธีนี้แม้แต่ไบรท์โรสก็สามารถเริ่มสร้างห่วงโซ่การผลิตงานปักได้ เดสมอนด์คอตันนั่งอยู่ข้างหน้าร็อบบีดื่มโคล่าในมือเขากำลังคุยเรื่องนี้กับร็อบพ่อทูลหัวด้วยความเคารพโรงงานผลิตถุงน่องของคุณซึ่งมีแมงมุมเพียงไม่กี่ร้อยตัวไม่สามารถรองรับยอดขายที่เพิ่มขึ้นได้อีกต่อไป ใช่ร็อบบียอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าใช่ผลผลิตขายไม่ทันคนรวยบนถนนไบรท์โรดมีคนรวยมากเกินไปหรือเปล่า เดสมอนด์ยิ้มและพูดว่าเมื่อเร็วๆนี้ถุงน่องผ้าไหมถูกขายให้กับลอสซิตี้เช่นกันคนอื่นๆก็ตะโกนขอซื้อถุงน่องผ้าไหมแต่ฉันไม่มีสินค้าอื่นสำหรับพวกเขายิ่งกว่านั้นลอสซิตี้ยังเป็นเมืองท่าอีกด้วยเมื่อขายสิ่งใดให้กับลอสซิตี้มันจะแพร่กระจายไปทั่วโลกทันทีมันจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพไร้ขีดจำกัดแต่ก็อดฟาเธอร์นั้นจำกัดไว้เฉพาะคนในเวสไวน์ทาวน์เท่านั้นน่าเสียดายไหมที่มันทำได้ทำเงินทั่วโลกไม่ใช่เหรอ อยากพูดอะไรก็พูดมาอย่าปิดบังฉันชอบคนที่คุยกันอย่างมีความสุข เดสมอนด์กล่าวว่าก็อดฟาเธอร์ไม่คิดจะขยายผลงานออกไปอีกหรือ ร็อบบี้ยิ้มและมองไปที่ลูกบอลคริสตัลข้างๆเขา เมื่อไม่กี่วันก่อนยังมีคนพนันกับฉันว่าฉันจะล้มละลาย ฉันจะกล้าขยายการผลิตได้อย่างไร ภายในลูกแก้วราชินีปล่อยเสียงกรนออกมาอย่างโกรธเกรี้ยว กลายเป็นว่าเธอฟังมาตลอดและออกมาแสดงความไม่พอใจที่แพ้พนัน ร็อบบีหันกลับมาอีกครั้งเธอพูดกับเดสมอนด์สิ่งที่คุณกำลังพูดถึงเป็นคำถามที่ไม่จริง ทั้งคุณและราชินีควรรู้ว่าจำนวนประชากรของเวสต์ไวท์ทาวน์ไม่เพียงพอสำหรับการผลิตขนาดใหญ่ ยิ่งกว่านั้นบริษัทของฉันมีขนาดใหญ่มากดูแลอุตสาหกรรมยุ่งเหยิงทุกประเภท ทุกอุตสาหกรรมจำเป็นต้องลงทุนในคนซึ่งทำให้ประชากรที่นี่เล็กเกินไป ขนาดของธุรกิจทุกประเภทที่นี่ถึงขีดจำกัดและเป็นไปไม่ได้ที่จะขยายผลผลิตหรืออย่างอื่น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ร็อบบีก็พูดอย่างเกียจคร้าน พูดให้ตรงประเด็นคุณต้องการอะไรกันแน่ เดสมอนด์รู้สึกอายเล็กน้อยและพูดว่าฉันแค่อยากจะ เจ้าพ่อช่วยจัดหาไข่แมงมุมจำนวนมากให้ฉันได้ไหม แล้วส่งบุคลากรระดับบริหารบุคลากรด้านเทคนิคพนักงานที่มีทักษะและคนอื่นๆ ไปนำทางโรงงานแมงมุมสองสามคนและสร้างโรงงานถุงน่องผ้าไหมขนาดใหญ่กับฉัน ห้ามเพาะพันธุ์พิษบนถนนไบรท์โรดเหรอ เมื่อมีแมงมุมจำนวนมากหนีออกมาและทำร้ายประชาชนในเมืองใหญ่นั้น ราชินีจะตัดหัวคุณในไม่กี่นาที ใช่ฉันจะฆ่าแก ราชินีพูดด้วยความโกรธในลูกบอลคริสตัล เขาพูดอย่างเร่งรีบ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้พูดถึงไบรท์โรดฉันกำลังพูดถึงเมืองเล็กๆห่างจากทางตะวันตกของไบรท์โรดประมาณห้าไมล์มีประชากรประมาณ สามพัน คนฉันได้พบสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเหมาะมากสำหรับสร้างโรงงานปิดเพื่อเลี้ยงแมงมุม ในเมืองเล็กๆนั้นแทบไม่มีอุตสาหกรรมเสาหลักที่จะขายได้ ฉันจะเปลี่ยนคนทั้ง สามพัน คนให้เป็นคนงานของโรงงานถุงน่องไหมเพื่อที่จะได้กลายเป็นเมืองถุงน่อง ยิ่งเขาพูดมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น ด้วยวิธีนี้เราจะทำเงินได้มากมายอย่างแน่นอน หลังจากพูดอย่างนั้นดูเหมือนเขาจะคิดอะไรบางอย่างได้ เขาหันไปหาลูกแก้วแล้วพูดว่า ฝ่าบาทถ้าข้าทำสำเร็จโรงงานของข้าก็ไม่ต้องการนโยบายยกเว้นภาษี ดวงตาของราชินีเป็นประกายในคำพูดของเขา เพื่อให้ได้เสียงสนับสนุนจากประชาชน ราชินีได้ยื่นขอยกเว้นภาษีแต่มันจะส่งผลเสียต่อการเงินของเธอมากเกินไป เธอยากจนมากแล้วเมื่อเดสมอนด์พูดเช่นนั้นราชินีก็ไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย ชาวเมืองสามพันคนล้วนไม่ต้องเสียภาษี แต่อย่างที่เดสมอนด์พูดถ้าชาวเมืองทั้งหมดกลายเป็นคนงานของโรงงานถุงน่องไหม แล้วเขาจะเก็บภาษีจากโรงงานด้วยตัวเอง มันจะเท่ากับว่าภาษีที่คน สามพัน คนได้รับยกเว้นจะเก็บได้อีกทางหนึ่ง ตอนที่ สามร้อยสี่สิบหก ยอมรับความพ่ายแพ้ในการพนัน เดสมอนด์ยิ้มและพูดว่า คุณคิดยังไง ถ้าเราร่วมมือกันเราทุกคนสามารถทำเงินได้พ่อทูนหัวให้ไข่แมงมุมและคำแนะนำ และฉันจะบริหารเมืองถุงน่องราชินีได้แก้ปัญหาการดำรงชีวิตของชาวเมือง และในขณะเดียวกันก็ขึ้นภาษีได้ ทุกคนได้เงินไม่มีใครเสียหนี้คือธุรกิจที่กำไรหลักหมื่น แน่นอนเขาพูดอย่างดีแต่เขาไม่คิดว่าร็อบบีจะเห็นด้วย ท้ายที่สุดร็อบบีกำลังทำธุรกิจพิเศษอยู่ในขณะนี้ เขาผูกขาดตำแหน่งและทำเงินได้มากมาย ยิ่งมีความต้องการถุงน่องไหมมากเกินอุปทาน ผลผลิตก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น ร็อบบีจะใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ในการยกระดับราคาให้สูงขึ้นและเรียกเก็บกำไรจำนวนมาก แต่ถ้าร็อบบีจัดหาเทคโนโลยีให้เขาเขาจะนำเมืองถุงน่องผ้าไหมออกไปและเพิ่มผลผลิตนั่นคือการแข่งขันกับร็อบบีซึ่งจะส่งผลกระทบต่อรายได้ของเวสต์ไวท์ทาวน์อย่างจริงจัง เดสมอนด์คิดกับตัวเอง ฉันเกรงว่าเขาจะไม่เห็นด้วย ฉันต้องส่งทีมทาสของตัวเองไปที่แบล็กไพน์เมาน์เทนเพื่อจับแมงมุมแล้วค่อยๆฝึกฝนพวกมัน แม้แต่ราชินีที่ฟังอยู่ในลูกบอลคริสตัลข้างๆเขาก็ไม่คิดว่าจะทำธุรกิจได้ ร็อบยิ้มอย่างไม่คาดคิดและพูดว่า เอาละเป็นการตัดสินใจที่มีความสุข จริงหรือ เดสมอนด์ดีใจมาก คุณยินดีร่วมมือกับฉันจริงๆเหรอ แน่นอน ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่า มันขึ้นอยู่กับคุณความคิดของคุณในการเล่นเมืองถุงน่องผ้าไหมนั้นดีมาก ฉันคิดว่าคุณสามารถลองอย่างกล้าหาญ ฉันสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ ถ้าคุณต้องการไข่แมงมุมฉันจะให้ไข่แมงมุมแก่คุณ และถ้าคุณต้องการเทคโนโลยีฉันจะให้เทคโนโลยีแก่คุณ หลังจากพูดอย่างนั้นร็อบก็เหลือบมองลูกบอลคริสตัลอย่างมีความหมายและพูดว่า นอกจากนี้เรายังสามารถตั้งเมืองเล็กๆสำหรับถุงน่องได้แต่ยังมีเมืองเล็กๆสำหรับการขุดเมืองเล็กๆสำหรับปั่นด้ายและเมืองเล็กๆสำหรับการผลิตน้ำตาลเราสามารถรวมอุตสาหกรรมไว้ในเมืองเล็กๆและพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมเดียวบางทีผลกระทบอาจไม่คาดคิด เขาเน้นน้ำเสียงและพูดซ้ำๆว่าดีกว่าดำเนินอุตสาหกรรมทุกประเภทในเวลาเดียวกันในเมืองเล็กๆนอกจากนี้การเก็บภาษีจากโรงงานยังสะดวกกว่าการเก็บภาษีจากคนธรรมดามากใช่ไหม เดสมอนด์ไม่ได้ยินแต่ราชินีที่อยู่อีกฝั่งของลูกแก้วนั้นจมอยู่ในความคิด เธอพิจารณาสิ่งที่ร็อบพูดอย่างจริงจัง การเก็บภาษีจากคนธรรมดาเป็นเรื่องยากเกินไปจริงๆดังที่ร็อบกล่าวไว้ แต่ถ้าคนเหล่านี้ไม่ได้ทำงานคนเดียว แต่มีคนเป็นร้อยเป็นพันติดอยู่กับโรงงาน แล้วโรงงานจะจ่ายภาษีแบบรวมเป็นหนึ่งเดียวให้กับรัฐบาล มันไม่ง่ายกว่าเหรอ เธอคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเวลานาน เมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอพบว่าเดสมอนด์อยู่เหนือลูกบอลคริสตัลหายไปทิ้งให้ร็อบบีอยู่คนเดียวยิ่งกว่านั้นร็อบบีไม่ได้นั่งอยู่บนเก้าอี้หินอีกต่อไป แต่อยู่ในสระน้ำพุร้อนลูกบอลคริสตัลถูกวางไว้ข้างสระน้ำพุร้อน และสามารถมองเห็นได้เฉพาะส่วนบนของร่างกายของเขาที่อยู่นอกน้ำ ราชินีรีบตรัสว่าข้าขอโทษเสียไปนานนี่มันดึกแล้วข้าต้องไปแล้ว รอ ร็อบยิ้มมิสควีนคุณลืมสิ่งสำคัญไปหรือเปล่า อ้าว ว่าไง ราชินีทำหน้าสงสัยและเริ่มเล่นเป็นใบ้ เล่นเป็นใบ้ไปก็ไม่มีประโยชน์ ร็อบยิ้มและพูดว่าไม่เพียงแต่โรงงานถุงน่องของฉันจะไม่ปิดตัวลง แต่ยังมีคนคิดจะขยายขนาดอีกด้วย คุณอยากจะพูดอะไร โอ้ยินดีด้วย ราชินีตรัสว่าขอแสดงความยินดี ขอแสดงความยินดี คุณร่ำรวยทุกวันขอแสดงความยินดี ขอให้คุณมีชีวิตที่มีความสุข อัญประกาศคู่ การร้องเพลงไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ร็อบบีกล่าวว่ายอมรับความพ่ายแพ้ในการพนันถอดกระโปรงของคุณออก ราชินีถึงกับพูดไม่ออก ร็อบมองดูลูกบอลคริสตัลโดยไม่กระพริบ และราชินีก็เช่นกันทั้งสองคนจ้องตากันหลังจากนั้นไม่นานราชินีก็ถอนหายใจยาวและพูดว่าฉันเป็นราชินีแห่งอาณาจักรคุณช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม ร็อบส่ายหัวและพูดว่าถ้าคุณไม่ใช่ราชินีของอาณาจักรฉันจะยอมเดิมพันแบบนั้นไหมฉันคงไม่เล่นพนันกับเธอถ้าเธอเป็นคนธรรมดาที่มีเรียวขาที่สวยงาม ไม่มีทางที่จะดำเนินการต่อตรรกะนี้ ราชินียังรู้ว่าเธอผิดหากเธอยังต้องการที่จะพูดคุยกับร็อบในอนาคตการเดิมพันนี้ไม่สามารถเพิกเฉยได้เมื่อเทียบกับการเสียหน้าและการตัดสัมพันธ์กับร็อบบีดูเหมือนว่าจะดีกว่าที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ในการพนันและเสียหน้า เธอถอนหายใจด้วยใบหน้าตรงถุงน่องขาวดำใช่ร็อบยิ้มและพูดว่ามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณคุณไม่จำเป็นต้องเสียสละอะไรมากมายแค่โชว์ต้นขาของคุณครึ่งหนึ่งคุณเห็นไหมว่าฉันเป็นคนง่ายๆใช่ไหม ใบหน้าของราชินียังคงนิ่งเฉยแต่ดวงตาของเธอก็ชุ่มชื่นขึ้นเรื่อยๆดวงตาของเธอสั่นไหวและเธอต้องการที่จะหลบมัน ร็อบหัวเราะและพูดว่าโอ้คุณช่างขี้อายจังคุณดูเหมือนไม่อยากสูญเสียอยู่เสมอคุณเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและคุณก็หยิ่งยโสที่จะต่อรองกับฉันสุดท้ายคุณก็ต้องอาย ฮึมทันใดนั้นสีหน้าของราชินีก็ดุร้ายฉันแพ้เพียงเพราะโชคไม่ดีของฉันคุณไม่จำเป็นต้องนิ่งนอนใจครั้งหน้าเอาคืนแน่นอนตอนนี้ดูอย่างระมัดระวังฉันสวมถุงน่องผ้าไหมสีขาวภายใต้ชุดสีขาวของฉัน ร็อบว้าว ราชินีถามว่ามีใครอยู่เคียงข้างคุณอีกไหม ไม่ฉันสัญญาว่าฉันจะเป็นคนเดียว ราชินีตรวจสอบอย่างระมัดระวังว่าไม่มีใครอยู่ในลูกบอลคริสตัล จากนั้นขังตัวเองไว้ในวังเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีบุคคลที่สามเห็นเธอ จากนั้นเธอก็ดึงชายกระโปรงของชุดสีขาวของเธอขึ้น ตำแหน่งสตรีที่สวยที่สุดในอาณาจักรแกรนไม่ใช่เรื่องเกินจริงลักษณะที่ไร้ที่ติและชุดราชินีสีขาวของเธอช่างงดงามราวกับภาพวาดจริงๆ เธอสูงส่งจนไม่มีใครกล้ามองเธอตรงๆและทนไม่ได้ที่จะลบหลู่เธอ แต่บัดนี้สตรีผู้สูงศักดิ์สง่างามผู้นี้ยกชุดของนางขึ้นที่จุดหนึ่ง ความตื่นเต้นของฉากนี้ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ ชายกระโปรงของเธอถูกดึงขึ้นทีละน้อย และในที่สุดเท้าของเธอก็ถูกเปิดออกตามที่คาดไว้เธอสวมถุงน่องไหมสีขาวภายใต้ชุดยาวของเธอแล้ว โดยไม่มีการตกแต่งใดๆผ้าไหมสีขาวธรรมดาที่สุดก็เพียงพอที่จะทำให้ความงามของเธอเสื่อมเสีย และการตกแต่งที่ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็น เธอถลกกระโปรงขึ้นเรื่อยๆและน่องของเธอก็โผล่ออกมาพวกเขาเรียวตรงไม่หยาบเลยและดูสวยงามมาก กระโปรงของเธอยังคงถลกขึ้นไปถึงเข่า เธอหยุดที่นี่และกระซิบว่าฉันต้องดึงขึ้นครึ่งหนึ่งของต้นขาของฉันหรือไม่ แน่นอน ร็อบกล่าวด้วยรอยยิ้ม ตกลง ราชินีไม่ใช่คนที่จะสูญเสียไม่ได้ เธอดึงมันขึ้นมาด้วยความเร่งรีบ ชายกระโปรงของชุดของเธอถูกเลิกขึ้น ร็อบมองดูมันแล้วก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า แดง แดง ด้วยลูกไม้ คุณ คุณสวมชุดนี้ไว้ใต้เดรสยาวจริงๆเหรอ ราชินีเยาะเย้ย คุณคิดยังไง ฉันชอบสไตล์นี้ ร็อบฉันปลื้ม ตอนที่สามร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้หญิงบ้าที่น่ารัก ถุงน่องผ้าไหมขอบลูกไม้ดูเย้ายวนที่สุด ทำเอาหนุ่มๆอดใจไม่ไหว ถุงน่องไหมชนิดนี้ต้องพอดีกับปริมาณไขมันที่เท่ากัน ดังนั้นเมื่อร็อบบีกำลังแนะนำกลยุทธ์การโฆษณาให้เดสมอนด์เขาขอให้เขาหาโสเภณีเพื่อเป็นนางแบบเป็นผลให้ถุงน่องผ้าไหมชนิดนี้กลายเป็นตัวแทนของอนาจารหลังจากการโปรโมทที่ไบรท์โรสผู้หญิงมักจะอายที่จะให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขาสวมถุงน่องผ้าไหมแบบนี้ พวกเขาจะแอบสวมมันให้ผู้ชายเพื่อยั่วยวนและเพิ่มสีสันให้กับชีวิตของพวกเขาเท่านั้น ร็อบบีเคยเรียนที่ไบรท์โรส ดังนั้นเขาจึงชัดเจนมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาไม่เคยคาดคิดว่าราชินีจะสวมชุดแบบนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะถามว่าคุณผู้หญิงคุณเลือกรูปแบบที่น่าทึ่งฉันไม่เชื่อว่าคุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนประเภทไหนใส่ถุงน่องผ้าไหมแบบนี้ และพวกเขาอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ราชินีพูดด้วยใบหน้าเย็นชา แน่นอนฉันรู้แต่แล้วไงล่ะฉันชอบสไตล์นี้ไม่ใช่เรื่องของคุณอย่าไร้เดียงสาที่จะคิดว่าฉันยั่วยวนคุณ ฉันอลิซาเบธจะไม่มีวันทำสิ่งนั้นเพื่อหลอกล่อใครบางคน อืม คุณพูดถูกฉันพูดไม่ออกดูเหมือนว่าคุณจะชอบสไตล์นี้ ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่า ถ้าคุณบอกผู้หญิงว่าคุณชอบสไตล์นี้และสวมมัน บางทีมันอาจจะเปลี่ยนมุมมองของพวกเขาในทันที มันสามารถเปลี่ยนจากคำว่า อนาจาร เป็นคำว่า ผู้ดี ได้ ฉันไม่มีเวลาทำเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ ยังไงก็ตามคุณเห็นพอหรือยังฉันขอเอาชุดลงได้ไหม ในขณะที่ราชินีกำลังถามอยู่นั้น เธอได้สวมชุดยาวของเธอลงแล้วชุดสีขาวราวกับหิมะอันสูงส่งของเธอตกลงสู่พื้นปิดถุงน่องและขาที่สวยงามของเธอ ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้เธอสวมเสื้อชั้นในลูกไม้ และสีดำ ร็อบกล่าวด้วยรอยยิ้ม ราชินีทุบโต๊ะและพูดด้วยความโกรธว่า เฮ้ ถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษคุณน่าจะหยุดฉันและเสนอที่จะยกเลิกการเดิมพันเมื่อฉันดึงชุดของฉันไปที่หลังเท้า ฉันไม่คาดฝันว่าคุณจะไม่แสดงความสุภาพใดๆทั้งสิ้นเห็นสีขาวแล้วยังอยากเห็นสีดำอีกเหรอ สุภาพบุรุษนิสัยใจคออยู่ไหน ร็อบไม่หน้าแดงเลยและพูดว่า เวลานี้สุภาพบุรุษไม่ควรเป็นชายแท้แต่ควรเป็นพ่อตาลูกผู้ชายตัวจริงจะเป็นอย่างผม ตามเดิมพันจนถึงที่สุดและตราตรึงอย่างสุดซึ้งไว้ในใจแล้วหยิบออกมานึกได้ตลอดเวลา อ่าอ่าอ่ามีเครื่องมือวิเศษที่จะบันทึกภาพนี้ได้ไหม อยากได้จริงๆ แต่ความทรงจำมีประโยชน์มากกว่าภาพจริงเสมอ ราชินีทุบโต๊ะด้วยความโกรธอีกครั้ง มีของวิเศษที่สามารถบันทึกภาพได้แน่นอน มีการใช้กันอย่างแพร่หลายเมื่อพันปีก่อน วีรบุรุษโบราณมักจะใช้มันเพื่อบันทึกข้อมูลสำหรับคนรุ่นหลัง แต่อย่าใช้เครื่องมือวิเศษที่หายากเช่นนี้เพื่อบันทึกภาพที่แปลกประหลาดเช่นนี้ ร็อบบีตะลึงกับคำพูดของเธอ ขวา มีฉากที่คล้ายกันในนวนิยายและภาพยนตร์หลายเรื่อง ฮีโร่โบราณบันทึกภาพไว้ในสมบัติ และเมื่อเปิดใช้สมบัติรูปภาพก็สามารถเล่นได้ แน่นอนว่าภาพที่บันทึกไว้เหล่านี้ไม่ใช่ของใหม่ โดยปกติจะเป็นคำพูดของวีรบุรุษในสมัยโบราณ ทิ้งเงื่อนงำบางอย่างไว้ให้คนรุ่นหลังและชี้แนะให้พวกเขาค้นหาสมบัติบางอย่าง ร็อบได้แต่ดมกลิ่นฮีโร่โบราณที่ไม่รู้จักเหล่านี้ พวกเขาไม่รู้หรือว่าจะใช้สมบัติล้ำค่านี้เพื่อรักษาคอลเลกชันภาพสเก็ตที่สวยงามของพี่สาวน้องสาว ร็อบบีอดไม่ได้ที่จะถาม คุณมีของวิเศษแบบนี้อยู่ในมือหรือเปล่า แน่นอน ราชินีชี้ไปที่จี้อันงดงามที่แขวนอยู่บนหน้าอกของเธอและถอนหายใจ พ่อกับแม่ของฉันบันทึกคำพูดสุดท้ายของพวกเขาไว้ในจี้นี้ก่อนที่จะต่อสู้กับมังกรดำ หลังจากพูดอย่างนั้นเธอค่อยๆแตะจี้และเปิดฝาที่อยู่ตรงหน้า แสงเวทมนต์แปลกๆบินออกมาจากจี้และลอยอยู่ในอากาศเหมือนกระจก จากนั้นคู่สามีภรรยาก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในแสงสว่าง พวกเขาดูเด็กมากและชายคนนั้นอายุไม่เกินสามสิบปี เขาสวมฉลองพระองค์และมงกุฎ สำหรับผู้หญิงนั้นเธออายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีสวมชุดยาวสีขาวและสวมมงกุฎเธอดูเหมือนราชินีทุกประการแต่แก่กว่าเธอเล็กน้อยไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอคือแม่ของเธอ ชายผู้นั้นกล่าวว่าลูกสาวที่รักถ้าเจ้าเห็นสิ่งนี้แม่และแม่ของเจ้าจะต้องตายเราแค่อยากจะบอกว่าเรารักเจ้ามาก ราชินีปิดฝาอย่างเด็ดขาดแล้วพวกเขาก็หายไปเธอเอียงศีรษะมองลูกบอลคริสตัลแล้วพูดว่าที่เหลือไม่ให้คุณดูพ่อแม่ของฉันได้บอกฉันบางเรื่องซึ่งเป็นความลับของราชวงศ์ของเราอือไม่สนใจแล้วร็อบยิ้มและพูดว่าพ่อแม่คู่หนึ่งควรบอกลูกสาวของตนก่อนเสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นเพราะพวกเขาซ่อนสมบัติหน่วยงานลับรัฐมนตรีคนใดน่าเชื่อถือและรัฐมนตรีคนใดควรให้ความสนใจเป็นพิเศษกับบางสิ่งมันไม่มีความหมายสำหรับฉันที่จะรู้ยิ่งไปกว่านั้นเป็นเวลาสิบหกปีแล้วและความลับมากมายก็ไม่ควรถือเป็นความลับอีกต่อไป ราชินีไม่ได้พูดอะไรดูเหมือนว่าร็อบพูดถูกร็อบยิ้มและพูดว่าฉันต้องได้หนึ่งในนั้น ราชินีเหล่มองเขาและพูดว่าเพื่อบันทึกภาพถุงน่องของฉันฉันขอโทษที่ฉันไม่สามารถแสดงให้คุณเห็นได้อีกหลังจากที่คุณมีของวิเศษนี้แล้ว ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าอย่าคิดว่าคนสกปรกเสมอไปฉันกำลังนึกถึงภาพยนตร์และการ์ตูนซึ่งมีความหมายมากกว่าภาพถุงน่องผ้าไหมแต่ตอนนี้คุณไม่เข้าใจ ฉันจะพูดเรื่องไร้สาระกับคุณค่อยๆเมื่อฉันได้รับสมบัติวิเศษแบบนี้เอาละเปลี่ยนเรื่องไปก็เปล่าประโยชน์ฉันยังอยากเห็นรูปคุณใส่ถุงน่องสีดำไปเปลี่ยนเป็นถุงน่องสีดำให้ฉันดูสิ ราชินีลังเลว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะดีเมื่อครู่นี้เธอจงใจเปลี่ยนหัวข้อไปที่ไอเทมเวทมนต์และแม้แต่เอาข้าวของที่พ่อแม่ของเธอทิ้งไว้ให้อวดโดยจงใจพยายามระงับบรรยากาศเธอไม่คาดคิดว่าร็อบบี้จะไม่ถูกหลอกเลยเขาแค่อยากเห็นเธอในถุงน่องผ้าไหมเขาบ้าไปแล้วจริงๆให้ตายสิคราวหน้าฉันจะไม่ยอมเสียพนันฉันจะสั่งสอนแกให้สาสมราชินีวางผ้าบนลูกบอลคริสตัลด้วยความโกรธและเริ่มเปลี่ยนเสื้อผ้าของเธอ ไม่กี่นาทีต่อมาเมื่อเธอปรากฏตัวต่อหน้าร็อบบี้อีกครั้งเธอก็เปลี่ยนเป็นชุดสีดำจากนั้นเธอก็ดึงชุดสีดำขึ้นทีละนิดจนถึงครึ่งต้นขาของเธอ เมื่อมองไปที่มันเขาพูดอย่างมีความสุขว่าสีดำก็เป็นลูกไม้เหมือนกัน ฉันทำตามสัญญาแล้วบาย ราชินีรีบวางสาย เมื่อมองไปที่ลูกบอลคริสตัลที่หรี่ลงแล้วร็อบบีก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มผู้หญิงบ้าบ้าน่ารักน่ารักแบบนี้ ตอนที่สามร้อยสี่สิบแปดมันขึ้นอยู่กับคุณ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วในพริบตาเดือนเมษายนก็ผ่านไปและเดือนพฤษภาคมก็มาถึงอากาศเริ่มร้อนขึ้นและกลิ่นของฤดูร้อนก็ใกล้เข้ามาอย่างช้าๆเมื่อถึงเดือนพฤษภาคมช่วงเวลาเก็บเกี่ยวมันฝรั่งก็จะเริ่มขึ้น มันฝรั่งเหล่านี้ปลูกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมและได้รับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน มันฝรั่งเหล่านี้เป็นอาหารที่ช่วยชีวิตคนทั้งโลกสามารถทำให้ชาวนาที่ประสบภัยหนาวได้รับรายได้ก้อนแรกในปีนี้นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มปริมาณสำรองธัญพืชของประเทศได้อย่างมากในทันทีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนมิถุนายนจะมีการเก็บเกี่ยวมันฝรั่งทีละลูกด้วยวิธีนี้ปัญหาด้านอาหารทั่วโลกจะได้รับการแก้ไข ในเวสไวทาวน์ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ครั้งแรกของพืชผลของร็อบบีก็มาถึง ร็อบบีมาที่เวสไวทาวน์ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ในเวลานั้นประชากรของเวสไวทาวน์มีจำนวนน้อยและความคิดของผู้คนยังไม่เปิดกว้างเท่าตอนนี้ พวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ผลิตรายบุคคล ในเวลานั้นอุตสาหกรรมหลักทั้งสี่ได้แก่เกษตรกรรมเหมืองแร่การล่าสัตว์และการเก็บสมุนไพรไม่มีผลกระทบขนาดใหญ่ดังนั้นปีที่แล้วพวกเขาจึงไม่รู้สึกอะไร แต่ปีนี้แตกต่างออกไปเนื่องจากร็อบบีได้นำแนวคิดเรื่องการผลิตขนาดใหญ่และการรวมพลังที่ได้เปรียบในการผลิตมาสู่ทุกคนเวสไวทาวน์จึงไม่อนุญาตให้เกษตรกรทำการแสดงอย่างอิสระอีกต่อไปแทนที่จะเป็นเช่นนั้นคนร่ำรวยจำนวนมากได้จัดการปลูกแบบกลุ่มขนาดใหญ่และการปลูกแบบกลุ่มใหญ่ ไม่ว่าในกรณีใดมีหอคอยน้ำน้ำไหลและสิ่งแปลกๆอื่นๆเพื่อรดน้ำพื้นที่ขนาดใหญ่โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆหลังจากที่ขุนนางได้รับการอนุมัติจากร็อบพวกเขาก็วนรอบที่ดินอย่างไร้ความปราณีและยึดคืนพื้นที่เพาะปลูกขนาดใหญ่บนไหล่เขาอันอุดมสมบูรณ์ของภูเขาแบล็กไพน์ แม้ว่าพืชชนิดอื่นจะมีค่ามากกว่าแต่พวกขุนนางก็ไม่ได้งี่เง่าเมื่อพวกเขาเห็นว่าชาวนาธรรมดาปลูกหัวผักกาดพวกเขาปลูกมันฝรั่งในไร่นาของตนเองอย่างชาญฉลาดดังนั้นทันทีที่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวไร่มันฝรั่งบนไหล่เขาก็เริ่มเติบโตอย่างบ้าคลั่ง มันเป็นการเก็บเกี่ยวที่ยอดเยี่ยมระบบสนับสนุนของอ่างเก็บน้ำได้เพิ่มผลผลิตของพื้นที่เพาะปลูกอย่างมากทำให้เมืองเก็บเกี่ยวมันฝรั่งได้มากขึ้นในเวลาเพียงสั้นๆเสบียงอาหารในเวสไวทาวน์ก็ไม่มีปัญหาอีกต่อไป ในกรณีนี้ในที่สุดร็อบบีก็ไม่จำเป็นต้องปลูกมันฝรั่งเพื่อรองรับจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นและเวสไวทาวน์ก็พร้อมที่จะรับผู้อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น ในเวลาเดียวกันมีการเก็บเกี่ยวมันฝรั่งจำนวนมากในทุ่งด้านนอกถนนไบรท์ ระบบหอเก็บน้ำที่ร็อบบีจัดหาให้นั้นไม่ได้ใช้งานเฉพาะในเวสไวทาวน์เท่านั้นในปัจจุบันหลายเมืองทางตะวันตกก็ใช้ระบบนี้เช่นกันโดยเฉพาะถนนสว่างที่ราชินีอยู่แนวคิดใหม่ๆของร็อบบีได้รับการยอมรับและนำไปใช้ได้ดีกว่าที่นี่ มีผู้คนจำนวนมากและพื้นที่เพาะปลูกมากขึ้นบนถนนไบรท์โรดเมื่อพวกเขาเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตที่น่ากลัวจะเทียบไม่ได้กับเมืองเวสวินเล็กๆราชินีได้รับรายงานทุกวันเธอเก็บเกี่ยวมันฝรั่งได้กี่ลูกในทุ่งแห่งหนึ่ง ผลตอบแทนที่น่ากลัวทำให้ความยิ่งใหญ่ของเธอตกใจเธอไม่คาดคิดว่าการเก็บเกี่ยวของเธอในปีนี้จะดีมากแม้ว่าเธอจะไม่อยากยอมรับ แต่เธอก็ไม่ได้ที่จะยกย่องชายผู้เกียจคร้านในเวสวินทาวน์ในตอนนี้เธอสามารถเก็บเกี่ยวผลที่ดีได้เพียงแค่เรียนรู้แนวคิดของเขาอย่างลับๆเธอรับไม่ได้ แน่นอนเมื่ออาหารสำรองของอาณาจักรมีมากมาย ก็หมายความว่าสงครามอาจปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ หลังจากเก็บเกี่ยวมันฝรั่งแล้ว ชาวไร่ก็เลิกงานในทุ่งหยิบมีดดาบขึ้นมาและสวมชุดเกราะพวกเขาจะกลายเป็นทหารที่กล้าหาญทันที เมื่อเร็วๆนี้ร็อบบีไม่ได้เรียนรู้อะไรที่น่าสนใจที่โรงเรียน เขาพลิกตัวไปมาเรียนรู้อักษรรูนพื้นฐานแม้ว่ารากฐานจะมีความสำคัญมากและมีเพียงการวางรากฐานที่ดีเท่านั้นที่ทำให้เขาก้าวต่อไปได้ มันทำให้ร็อบไม่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ เขามีชีวิตที่เรียบง่ายทุกวันเขาตื่นนอนในตอนเช้าเกี้ยวพาราสีกับซูโอฟาเล็กน้อย จากนั้นก็ไปเรียนที่โรงเรียนเวทมนต์ เขาเรียนรู้กองรูนพื้นฐานเพื่อรวบรวมและจดจำพวกมัน เขาฝึกวาดพวกมันหลายครั้งเพื่อให้เข้าใจได้อย่างสมบูรณ์ และยืนยันว่าเขามีฝีมือมากขึ้น หลังเลิกเรียนเขาพูดกับแอมอเดลีนที่มาห้ามเขาว่าฉันไปเที่ยวเล่นอย่ามายุ่งกับฉันผู้หญิง แอมอเดลีนเคยโกรธจนอยากจะร้องไห้แต่เธอไม่รู้ว่าทำไมหลังจากได้ยินเรื่องนี้เมื่อเร็วๆนี้ดูเหมือนเธอจะไม่โกรธเลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าเธอจะยอมแพ้ ร็อบยังมีความสุขที่ได้อยู่คนเดียว เขาสามารถกลับไปที่หอพักของเขาโดยเร็วที่สุดและกลับไปที่เวสต์ไวทาวน์ได้อย่างง่ายดาย จากนั้นเขาก็ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้หินและออกคำสั่งหลายข้อแก่เอลซี่ ชี้แนะให้เขาจัดการเมืองจากนั้นเขาก็เห็นว่าลิตเติ้ลยี่กำลังยุ่งอยู่กับการพัฒนา Church of Light ใหม่ของเธอ เมื่อเร็วๆนี้เด็กหญิงคนนี้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว อาจเป็นเพราะเธอถูกบังคับให้สอนชั้นเรียนในโรงเรียนเทคนิค หลายคนถูกบังคับให้เรียนรู้พระคัมภีร์ใหม่ ในขณะที่เรียนรู้ทักษะก่อนที่พวกเขาจะรู้เรื่องนี้ พวกเขาดูแคลนมันเสียเป็นส่วนใหญ่ โดยคิดว่ามันควรจะเหมือนกับศาสนจักรแห่งแสงสว่าง และศาสนจักรแห่งความมืด แต่หลังจากเรียนรู้แล้วพวกเขาพบว่าคริสตจักรแห่งแสงสว่างใหม่ นั้นเกี่ยวกับด้านใจดีและอ่อนโยน ไม่มีความมืดและความเห็นแก่ตัวปะปนอยู่ในนั้น มนุษย์ผู้ใจดียอมรับสิ่งที่จริงใจดีและสวยงามเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายและโดยธรรมชาติแล้วดินแดนต้องห้ามก็กลายเป็นผู้สนับสนุนศาสนจักรแห่งแสงแห่งใหม่คริสตจักรมีชีวิตชีวามากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เมื่อร็อบนอนอยู่บนเก้าอี้หิน มีชาวบ้านเดินผ่านเขาเสมอเข้าไปในโบสถ์เพื่อนมัสการสนทนาเกี่ยวกับคำสอนกับเอนลี่และมีคนบริจาคเงินให้กับโบสถ์ จากลักษณะทั้งหมดเหล่านี้จะเห็นได้ว่าคริสตจักรแห่งแสงแห่งใหม่เริ่มได้รับการยอมรับจากผู้คน แน่นอนสิ่งที่ไร้สาระที่สุดคือหลังจากได้ยินว่าร็อบบีสนับสนุน Church of Light แห่งใหม่ผู้อำนวยการเอลซี่รีบวิ่งไปที่โบสถ์ทันทีและสาบานต่อหน้าสาธารณชนว่าเขาจะเปลี่ยนศรัทธาเป็น Church of Light แห่งใหม่ ด้วยเหตุนี้ลิตเติ้ลยี่จึงอธิบายให้เขาฟังเป็นเวลานาน เขาไม่จำเป็นต้องเลิกกับคนเก่าและไม่จำเป็นต้องอยู่กับคนใหม่ไปจนตาย Church of Light ใหม่ไม่ได้กีดกันผู้อื่นและอนุญาตให้ผู้คนมีศรัทธามากขึ้น ไม่จำเป็นต้องสาบานเช่นนี้ แต่หัวหน้าเอลซี่ไม่สนใจเขาต้องการที่จะเลิกกับคริสตจักรเก่า เราควรอุทิศตนเข้าข้างความยุติธรรมอย่างชัดเจน แม้แต่คนโง่ก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ต้องการเข้าร่วม Church of Light ใหม่แต่ต้องการเข้าร่วมฝ่ายร็อบบี ทันทีที่เขาพูดจบตำรวจสามร้อยนายก็เข้ามาหาเขาโดยไม่ลังเล พวกเขาบอกว่าสามารถเปลี่ยนจากตัวตนของตำรวจเป็นกองทหารอัศวินใหม่ของ Church of Light ร็อบบีคิดว่าคนเหล่านี้ที่ถูกล้างสมองโดย Church of Light เก่านั้นไม่มีเหตุผลถ้าพวกเขาพอใจที่จะเล่นแบบนี้ก็ปล่อยให้พวกเขาเล่นไป ตอนที่ สามร้อยสี่สิบเก้า เขาต้องอยู่ในห้อง หลังจากที่คุณเอลซี่เข้าร่วม Church of Light ใหม่เขาเริ่มพัฒนาคริสตจักรอย่างรวดเร็ว เขาแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากท่าทีเฉยเมยของลิตเติ้ลยี เขาขยันขันแข็งมีพลังหรืออีกนัยหนึ่งคือมีจุดมุ่งหมายและการเมืองมากขึ้น เขาจะไม่หยุดจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย เขารีบจัดระเบียบตำรวจทั้งหมดของเขาและกระจายใบปลิวของ Church of Light ใหม่ไปทั่วเวสต์ไวทาวน์ในช่วงนอกเวลาราชการแผ่นพับเหล่านี้ล้วนทำจากผ้าฝ้ายราคาแพง และมีคำสองสามคำเกี่ยวกับคำสอนและกฎของพระคัมภีร์ใหม่แห่งแสงสว่างในแต่ละแผ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีข้อความที่สำคัญที่สุดหลายข้อความ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณสามารถเชื่อในศาสนจักรแห่งแสงสว่างใหม่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องทรยศต่อความเชื่อเดิมของคุณ คุณสามารถเข้าร่วมหรือออกจากที่ใดก็ได้ เวลา ยังไงก็ไม่เสียเงินหรอก เชื่อได้ไม่มากก็น้อย Godfather ก็มาจากโบสถ์นี้เหมือนกัน การเลื่อนตำแหน่งแบบนี้ได้ผลมาก โดยเฉพาะประโยคสุดท้ายซึ่งได้รับการยืนยันในเมืองเวสวิน เพราะเห็นแก่พ่อทูนหัวผู้คนจะเชื่อไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง Church of Light ใหม่กำลังเติบโต ตอนบ่ายเลิกเรียนอีกแล้ว ร็อบบี้เดินออกจากห้องเรียนและเห็นมาเดเลนนั่งอยู่ที่สนามเด็กเล่นอีกครั้ง สวมชุดเกราะสีดำเธอดูสะดุดตาในโรงเรียนขุนนางแห่งนี้ เขาเคยเห็นเธอที่สนามเด็กเล่นมาก่อน เขาโบกมือแล้วพูดว่า โย คุณว่างอีกแล้วเหรอ แอมอเดลีนหันกลับมาและพูดว่า ฉันกำลังลาดตระเวน ร็อบบ่น คุณลาดตระเวนโรงเรียนได้ยังไง แอมอเดลีนไม่รังเกียจที่จะถูกบ่นเลย เธอพูดอย่างจริงจังว่า เมื่อเร็วๆนี้ฉันไปเที่ยวสถานที่ต่างๆมากมาย เช่น คาสิโน สนามม้า สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และอื่นๆ อย่างไรก็ตาม พวกผู้ดีในเมืองมักจะไปที่ต่างๆ ดังนั้น ฉันจะไปตระเวนที่นั่น เพราะเป้าหมายหลักของมือสังหารคือขุนนาง ดังนั้นไม่ผิดที่จะตระเวนไปตามสถานที่เหล่านี้ ร็อบบี้กล่าวว่า ดูเหมือนว่าเราได้เข้าไปในสถานที่แปลกๆ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นสถานที่ที่ขุนนางมักจะไปหรือไม่ แอมอเดลีนรีบปิดปากแล้วพูดว่า อา วันนี้อากาศดีมาก ร็อบพูดไม่ออก การบังคับให้เปลี่ยนหัวข้อนี้จะคล้ายกับผู้หญิงที่ถูกสาปได้อย่างไร อ๋อผู้หญิงสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกัน พวกเขาได้รับผลกระทบซึ่งกันและกันและเรียนรู้จากกันและกัน ไม่แปลกที่การเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆของพวกเขาจะเหมือนกัน เขาไม่รู้ว่าแอมอเดลีนหลอกขุนนางทุกคนในเมือง อันที่จริงเธอตามมาหาเขาเพราะทุกครั้งที่ร็อบบี้เลิกเรียนเขาจะวิ่งออกไปสนุก แต่เขาไม่ได้ไปหาโสเภณีที่ผิดกฎหมาย จากนั้นร็อบบี้ไปที่ใดในโลกก็กลายเป็นปัญหาร้ายแรงมาก แอมอเดลีนกังวลว่าร็อบอาจมีนัดพบกับคนชั้นสูง เธอจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาว่าเขาหายไปไหน แต่เธอไม่สามารถส่งคนไปสืบเรื่องร็อบบี้ได้เพราะเมื่อเธอส่งคนไปสืบเรื่องร็อบบี้เขาอาจจะรู้ก็ได้ในเวลานั้นถ้าร็อบบี้รู้ว่ามาเดเลนส่งคนมาตามเขาเขาจะต้องโกรธแน่ๆ เธอไม่กล้าแม้แต่จะตามเขาไปเพราะมันง่ายเกินไปที่จะถูกพบ ดังนั้นเธอจึงใช้วิธีเผชิญหน้าเท่านั้น เธอไปที่สถานที่เพื่อลาดตระเวนทุกวันเพื่อดูว่าเธอจะได้พบกับร็อบบี้ที่นั่นหรือไม่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเธอแทบจะไปทุกแห่งที่ร็อบบี้อาจจะไปในเมืองแต่เธอก็ยังไม่เจอร็อบบี้ในระหว่างการลาดตระเวน เธอเริ่มสับสนมากขึ้นเรื่อยๆ ร็อบบี้กล่าวว่าฉันจะออกไปสนุกคุณลาดตระเวนต่อไปได้ จากนั้นเขาก็หันกลับและเดินไปที่หอพักของเขา เมื่อมองไปที่ด้านหลังของเขาแอมอเดลีนมองดูเขาเดินเข้าไปในหอพักและปิดประตู ทิ้งให้นักฆ่าหญิงชื่อซูโอฟายืนอยู่ที่ประตู เธอดิ้นรนอย่างรุนแรงในใจ ฉันควรตามเขาไหม ไม่ไม่ มันง่ายเกินไปที่จะค้นพบแต่ถ้าเธอไม่ตามเขาเธอจะวิ่งชนเขาอีกไหม มันเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรฉันค้นหามาหลายสิบวันแล้วแต่ไม่พบอะไรเลยไม่ฉันไม่สามารถอยู่เฉยได้ฉันต้องตามเขา เธอมองไปที่ชุดเกราะเหล็กหนักบนร่างกายของเธอ ซึ่งทำให้ติดตามเขาได้ยากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เธอรีบเดินไปที่ด้านหลังของแปลงดอกไม้และถอดชุดเกราะเหล็กออก จากนั้นเธอก็หยิบกระเป๋าที่เตรียมไว้ล่วงหน้าจากด้านหลังของแปลงดอกไม้ และหยิบชุดเกราะหนังเคลื่อนที่ที่มือสังหารมักจะสวมใส่ ซึ่งง่ายต่อการเคลื่อนย้ายเธอยังปิดหน้าด้วยเสื้อคลุมสีดำ หลังจากทำสิ่งนี้เสร็จแล้วเธอนั่งยองๆหลังต้นไม้ที่ออกดอกตรงข้ามประตูหอพักของร็อบบี้และรอให้ร็อบบี้ออกไปอย่างอดทนเพื่อที่เธอจะได้ติดตามเขาต่อไป อย่างไรก็ตามร็อบบีไม่ได้ออกมาหลังจากรอเป็นเวลานาน แม้แต่สาวใช้ที่เฝ้าอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ก็เข้าไปในห้องแล้วปิดประตู ทั้งสองคนไม่ออกมา แอร์มอเดลีนคิดกับตัวเอง เอ๊ะ วันนี้เขาไม่ออกไปข้างนอกเหรอ อา เขากำลังเล่นกับสาวใช้ในห้องหรือไม่ นี่ มันเป็นไปได้สาวใช้ของเขาสวยมากและไม่แปลกที่สาวใช้ที่แนบชิดและสวยงามเช่นนี้มักจะทำให้เตียงของเจ้านายอบอุ่น และเธอเคยเห็นมามากในแวดวงขุนนาง แมดเดลีนไม่อิจฉาสาวใช้เพราะเรื่องแบบ นี้เป็นเรื่องธรรมดาเกินไปพ่อของเธอยังมีสาวใช้สองคนคอยอุ่นเตียง และแม่ของเธอก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย เธอแค่อยากรู้อยากเห็นคุณจะไม่กลับมาตอนกลางคืนเพื่อออกไปเที่ยวกับสาวใช้เหรอ ทำไมเขาถึงทำตัวแบบนี้หลังเลิกเรียนตอนบ่าย ไม่ไม่ไม่ เขาต้องไม่ทำอย่างนั้นเขาอยู่แต่ในห้อง หลานชายของหน่วยหลุนกองเต้เข้ามาเป็นพิเศษโดยไม่รู้ว่าเธอรอมานานแค่ไหนแล้ว เขาเมาด้วยขวดไวน์ในมือซ้ายเขาเดินไปที่ประตูหอพักของร็อบบีและเคาะประตู ประตูเปิดออกทันทีและซูฟาก็เดินออกไป เธอแต่งตัวเรียบร้อยเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้อุ่นเตียงให้เจ้านายของเธอในตอนนี้ เธอค่อนข้างดีใจที่ได้ยืนยันการเดาของเธอ ร็อบอยู่ไหนถามเขาสิไปดื่มด้วยกัน กองเต้ขี้เมาซูโอ ฟายิ้มและพูดว่า คุณกองเต้ฉันขอโทษเจ้านายของฉันออกไปเล่นสนุก เมื่อได้ยินเช่นนี้แอร์มอเดลีนซึ่งซ่อนตัวอยู่ในบริเวณตรงข้ามก็ตกตะลึงออก เป็นไปไม่ได้ ฉันจับตาดูเขาตั้งแต่เขาเข้ามาในห้อง เขาจะออกไปสนุกได้ยังไง มีผิดเหรอเขาออกไปสนุกทุกวันเขาทนได้เหรอฉันไม่เชื่อเขาต้องหมกตัวอยู่ในห้องเขาแค่ไม่อยากดื่มกับฉัน ไม่นายไม่ได้อยู่ในห้อง มาเลย เขาต้องหลบหน้าฉันฉันจะคุยกับร็อบให้ชัดเจน เขาเอื้อมมือออกไปและพยายามผลักซูโอฟาออกไปแต่ซูโอฟาถอยออกไปก่อนหลังจากคานเต้พลาดเขารีบเข้าไปในห้องของร็อบบีทันที